ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทย วันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เดินทางมามอบนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ต่อกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่ขึ้นตรง เนื่องในงานประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอบึงสัมพันธ์ โดยมีนายสุเทพเบียดี นายอำเภอบึงสัมพันธ์เป็นประธานในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนในครั้งนี้ โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์ร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก 2 ตุลาคม 2568 True Corporation เตรียมความพร้อมด้านเครือข่าย 5G และ 4G รองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่เดินทางเข้าสู่ภาคอีสานในช่วงเทศกาลประเพณีสำคัญ 3 งานใหญ่ ได้แก่ งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 ตุลาคม 2568 งานมหกรรมไหลเรือไฟโลก จังหวัดนครพนม และงานประเพณีออกพรรษา ตั้งแต่วันนี้ถึง 8 ตุลาคม 2568 และบั้งไฟพญานาคโลกจังหวัดหนองคาย ชมปรากฏการณ์ 7 ตุลาคม 2568 โดยจัดเต็มโซลูชั่น ทั้งเพิ่มรถ mobile สถานีฐานเคลื่อนที่เร็ว เสาสัญญาณชั่วคราว การปรับแต่งสัญญาณตามพฤติกรรมการใช้งาน จัดทีมวิศวกรประจำพื้นที่งาน เสริมสัญญาณบนเส้นทางคมนาคมและแหล่งท่องเที่ยว พร้อมศูนย์ปฏิบัติการเครือข่ายอัจฉริยะที่นำ AI ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์เชื่อมต่อดิจิตัลต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพตลอดการเข้าร่วมงานประเพณีอันทรงคุณค่าของชาวอีสาน พร้อมบูธกิจกรรมพิเศษภายในงานที่จังหวัดนครพนมและหนองคาย เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวรวมทั้งลูกค้า True และ DTAC ด้วยความสนุกและข้อเสนอพิเศษอีกด้วย วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ณ ห้องประชุมราชไมตรีการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่การยางแห่งประเทศไทย โดยนายเพิกเลิศบางพงศ์รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทนอริสรับเบอร์จำกัดมหาชน โดยนายชูวิทย์จงธนสมบูรณ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU เพื่อความร่วมมือทางด้านการบริหารจัดการผลผลิตยางพารา มุ่งสร้างสมดุลระหว่างผลผลิตความต้องการยางของตลาด พร้อมเร่งเสริมรายได้เกษตรกร เพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลก
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02 629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456